กลับมาแบบว่าซีเรียสนิดนึงไม่ไม่ได้ซีเรียสหรอกหมายถึงว่าจริงๆแค่อยากทำความเข้าใจว่าที่เราแบบกำหนดเวลากันไว้หมายถึงว่าเราจะ finalize ว่า ว่าว่าเราจะแบบเออไปทาง
ตกลงว่าเออเราจะ อืมไปไปต่อหรือยังไงอะไรเงี้ย
เออ ค่ะค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ใช่แปลว่าถึงกำหนดแล้วเราจะต้องแต่งเสมอไปเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบ ในทางอื่นก็ได้คือเนื่องจากว่าแอฟรู้สึกนะคะว่าเราคบกันแบบโตๆกันแล้วเราแค่ไม่อยากแบบไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะเราจะได้เราเราคุยกันได้คือแอฟรู้สึกว่าไม่ว่าจะมันจะจบลงด้วยในรูปแบบไหนจะจะคู่หรือจะเพื่อนหรือจะอะไรยังไงเราเราก็มี deadline ไว้เพื่อเราจะได้ อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสหมายถึงว่าแค่อยากทำความเข้าใจให้เข้าใจตรงกันค่ะไม่ใช่ว่าสามปีแล้วจะต้องไปถึงจะต้องเป็นแบบแบบนั้นเท่านั้นคือใครๆก็อยากเป็นแบบนั้นละค่ะแต่ว่าสุดท้ายมันมันก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
detail คือการใช้ชีวิตจริงมันก็มีหลายๆอย่างที่เราต้องตกลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่ทางบวกบวกบวกครับ
กี่บวกค่ะ
หลายบวกหลายบวกครับผม
อืม คือตอนนี้มันก็ยังโอเคอยู่ happy อยู่ค่ะ
อืมอ่ะอยากให้นนท์อธิบายคำว่าที่ที่ทางมาไปบวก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 
อืม
ของของนนนี่ยังไงบ้าง
พี่อยากให้ขยายนึงพี่เขียนไม่ถูก
เออ
คือผมว่าตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเอ่อครอบครัวทั้งทั้งทั้งเอ่อทั้งฝ่ายผมทั้งฝ่ายพี่เขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่
อืมอืม
โอเคทุกคนเหมือน
อืม
ทั้งเอ่อรู้สึก ไม่ไม่ใช่ในแง่ลบ
อ่าอ่า
ทั้งทั้งกับผมทั้งกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ เรื่องของทัศนคติไม่ใช่ทัศนคติดิเหมือนกับมุมมองเรื่องของบางเรื่องที่ผมอาจจะยังไม่สะดวกตอบตอนนี้เพราะว่าถ้าตอบไปปุ๊บมันก็จะกลายเหมือนเป็นแทนที่เราจะเป็นเรื่องของสองคนตอนนี้มันจะกลายเป็นเหมือนไปกดดัน
อ๋อ
พี่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นกดดันหลายๆฝ่ายได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นไอ้เรื่องนี้ที่ผมยังบอกไม่ได้เนี่ยอาจจะยังยังต้องให้มัน finalize มากกว่านี้ใช่ครับผม
มันก็คงเป็นเรื่องของแบบเป้าหมายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องคือพออย่างที่บอกมัน โตๆกันแล้วมันก็คือต้องเคลียร์ๆกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่
แต่ทุกคนเชียร์เนอะ
ผม
ขอบคุณมากจริงๆอันนี้แบบขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับผม
เป็นไงหลายคนรู้สึกว่าอยากว่าอ่ะถ้ามองในมุมที่คนอยากให้พี่แอฟเนี่ยเรารู้สึกไงกับคำเชียร์ที่เขาให้กำลังใจเรามาโดยตลอด
จริงๆค่ะ ซาบซึ้งใจมากมากเลยค่ะจริงๆคือ ยิ่งแอฟอยู่ในวงการนี้มา อยู่ๆก็
ไม่เป็นไรพูดไปเลยยืดอก
หลายปี คือ เรายิ่งแบบรู้สึก ทำไมเนี่ย
เออ มันเป็นเรื่องดีๆเป็นกำลังใจที่ทุกคนรู้สึกว่า
อ่า
cheer up เราเป็นกำลังใจให้เราตลอดตรงนี้พี่แอฟมันมันได้รับรู้มาแล้วมันรู้สึกยังไง
เออนี่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ expect มาแบบนี้ คือจริงๆค่ะมันรู้สึกว่าเห็นคุณค่าขอบคุณกับทุกๆความแบบเข้าใจแล้วก็ความหวังดีที่ทุกๆคนมีให้จริงๆค่ะ คือ แอฟก็ อยู่ตรงนี้มานานมีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอะไรมาเรื่อยๆแล้วก็แบบเรา เราเหมือนโตมา กับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็แบบ เขาเรียกอะไรให้พลังงานดีๆให้กำลังใจดีๆกับแอฟมาตลอดเนี่ยก็รู้สึกแบบ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ อืม
เช็ดเช็ดแป๊บนึงเช็ดนี่ก่อนเช็ดเช็ดแป๊บนึงเช็ดแป๊บนึง
เออขอโทษนะไม่ได้แบบอยู่ๆมันก็มาเอง
ขอโทษทำไม
ทุกคนเป็นน้ำตา
ไม่ เหมือนเหมือนคือ
เป็นพลังบวก
อืม
เราไม่ผมว่าไม่ใช่แค่คอมเมนต์ตามออนไลน์นะครับหมายถึงพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนด้วยก็เหมือนกับ support เราตั้งแต่วันแรกที่ผมพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันเออ
ใช่ ใช่
เกินเกินพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับอืม เจ้าพี่เขาก็บอกผมตลอดว่าเออรู้สึกดีดีมากๆเลยเวลามาสัมภาษณ์แล้วทุกคนแบบ ตอบหมายถึงว่า support เราสองคนมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปกติไม่ได้เห็นแม่ใน part นี้
โอ้วันนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
มันขึ้นมาเองเหรอครับพี่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้
พอพอเป็นเรื่องลบๆพี่เขาจะเก็บเก่งมากครับแต่พอเป็นเรื่องบวกๆพี่เขา
ตื้นตัน
อ่าครับผมอืม
อืม
เออวันนี้อยู่กันครบมั้งหันไปแล้วแบบเออ
เออทำไมวันนี้ครบมากเลย่
ใช ก็เลยรู้สึก
ทำไมวันนี้ครบครบ
ก็เลยรู้สึกแบบเออพอแบบเห็นหน้าทุกคนแล้วก็แบบเออมันก็เลยมาเอง